ถึงฤดูกาล กางที่กระโดด Studsmatta อิหยังก็ปะปะ Studsmatta
Matta.
เด็กน้อยก็ช่วยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน อยู่ที่บ้านซัมเมอร์ บ้านสวน วันนี้มีแดดนะคะ หิมะก็หมดแล้ว ดังนั้นเราก็เริ่มเอาของเล่นออกมากางให้เด็กๆ
Kommer det också?
ร่วมด้วยช่วยกัน
Åh, tack, tack.
อาณาจักรของพี่จัสมินจูลีน
Många du har där.
นั้นกระบะเล่นทราย โอ้ สตาร์เยี่ยมประทิน เก่งมากเลย พี่ออกโซโอ้ ทุกติ๊ก
Ligger den där också utanför, Jolin?
อันละดุกติก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Snart slut!
อันนี้รับน้ำหนักได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ทุกคนสามารถเล่นได้
Utanför, pappa.
Nej, jo.
ถ้าหิมะมาก็จะต้องเก็บหิมะไปแล้วก็กางใหม่ <laughs> กว่าจะกางได้นะทุกคน <laughs> จะต้องใส่เหล็ก อันนี้สปริงรอบๆ แล้วก็จะเอาอันนั้นมากางนะคะ
Kommer inte ha nu. Ska vi inte heller ha just nu.
ต้องใช้ความพยายามมาก <laughs> ต้องใช้ความพยายามมาก ทำเสร็จแล้วก็ทำให้มัน balance <laughs> โหเยอะละ balance โอ้โห เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีนะคะ โอ้โห ยังไม่เสร็จนะคะ หนทางยังอีกยาวไกล ต้องทำเน็ตทำอะไรอีก ทำเองเล่นเอง หนทางยังอีกยาวไกล มาแล้วครึ่งทาง เหลืออีกครึ่งทาง ติดตั้งเน็ตข้างบนนะคะ
Nej.
จูลินกับ พี่จัสมินกับแม่ กับพ่อ และการเวลากัน ปะ
อย่างว่าแม่ป๊าป๊า แม่ดู
ลินกับ
แม่แล้วมามา
พ่อ ป้า ชอบกันกับพ่อ
Ta skorna
กับกล้อง
Pappa.
Tar du hit stegen och mina skor?
Och sen mamma hjälpa till.
โอ้ดูพี่เยี่ยมปะทิน
Ja, tack, tack. Ah, oj, jag hoppar fast. Så. Fel håll förstås, lille busen.
ใกล้เสร็จแล้วครับ <laughs> ใกล้จะเสร็จแล้วครับขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้าย
ผู้หญิงเป็นแล้วค่ะ
โอเคค่ะ พูดผิด พูดครับไม่ได้ค่ะ เพราะไม่ใช่ผู้ชาย <laughs> ผู้หญิงต้องพูดค่ะ พี่ยาสมินบอก โอ้โห กว่าจะเสร็จนะคะทุกคน ใหญ่อลังการมาก จะได้กระโดดแล้ว เย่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 
เย้เย้เย้
น้องจูลีนถอดรองเท้าแล้วก็ขึ้นไปเล่นได้ค่ะ
Jag kan inte.
ทำเหมือนจัสมินสิ ทำอย่างนี้ ข้างนั้นด้วย ถอดเอง ทำยังไง ถอดไม่ได้ขึ้นไม่ได้นะ
Kom här skorna. Tre titta på mig.
ถอดไม่ได้ไม่ขึ้นไม่ได้นะ โอ้ ถอดได้จริงๆด้วย <laughs> ถอดได้จริงๆด้วย
Nej, nej.
มันไม่เป็นไรหรอก ไปเลย
Nej, nej.
จูลีนไปเลยลูก ล็อกก่อน
Nära Jolin,
Go
ta lite lugnt här. Det är lite.
Mitten.
Mitten samma Jasmin går där.
Nej! Nej!
จัสมินอย่าพึ่งน้องปรับตัวอยู่
Nej!
<laughs> Hon bara tänka lite เพิ่งเล่นใหม่ให้น้องปรับตัวแป๊บหนึ่ง เออ Så gå där i mitten ไปกระตรงกลางตรงสีขาวๆเหมือนจัสมินเลย เออ
นี่
ปีกายทั้งโดดยอบยอบอยู่เนาะปีนี้ก็ซ่องยานแท้เนาะ
ตรงนี้ แม่
จัสมินอย่าแกล้งน้องสิ ให้น้องปรับตัวก่อน พันยูโซฟาอยู่เตียงเธอคือโดดดีแท้คะ อันนี้ละมองโดดหน่อยให้โดดคักๆเลย <laughs> โดดมาได้นอนเลย นี่แหละที่กระโดดไม่ใช่ที่อยู่ที่บ้านโซฟากับเตียงกระโดดดีนัก พอทำที่กระโดดให้จะกลัวไม่ได้ กลางพึ่งเซตฤดูใหม่เธอเริ่มยาน <laughs> ต้องให้น้องปรับตัวแป๊บหนึ่งเล่นด้วยกันสอนน้องทำยังไง ไม่ให้กลัวทำยังไง
Ta lite försiktigt.
เออ ปรับตัวได้แล้ว เออ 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 <laughs> ปรับตัวได้แล้วโดดเอาไปเนี่ยเออ เออ เออ <laughs> โอ้โห
มอนเนี่ย
อากาศดีมากริมแม่น้ำ แดดมีแต่ว่า หนาวคือเก่า
พี่อยากกระโดดกับแม่ค่ะ
อยากกระโดดกับแม่ละค่ะ
แม่กระโดด
ปรับตัวได้ โอ๊ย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 
แม่กระโดดกระโดด แม่
พ่อแขวนชิงช้าจะไปแล้ว คนนั้นจะไปขี่ชิงช้าแล้ว นู่นตรงสีชมพูกับสีดำ <laughs> อีกคนนึงไปขี่ชิงช้า <laughs> บ่อืดแต่แนวเล่นบัดนี้ หญ้าบ่ทันได้เกิดหิมะของก็ไป อีกสักหน่อยต้นไม้ดอกไม้ก็จะ เขียวแล้วก็มีดอกไม้นะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ย ถอยไปอีก เฮ้ย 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 วู้
Vad sa du?
มิเกะ
Kommer jag.
อยากได้แรงๆวินหัวมิเกะ ยู รีไหนไหน
Nej, inte slänga med huvudet sådär, Jolin.
จับดีๆ ค่ะ
Benen kan du röra.
พ่อกวยค่อยๆบ่เอาจ้า บอกพ่อกวยแห้งๆ
Kan du själv, Jasmin? Håll i dig nu, Jasse, så inte ramlar av.
ยูวีโอกะแฮม
Nej! Ja, nej, jag vill inte gå hem.
Är du hemma nu, Jolin? Va? Är du hemma här, Jolin?
Ja,
Va?
jag kollar.
เขา ทางพอแล้ว
Är det här hemma för dig?
เขาทางพอแล้ว บ้าน เธออยู่ตรงนี้
Är det här hemma, Jolin?
ใช่ไหม เพราะว่าพ่อ คิดว่าอยากจะมาสร้างบ้านตรงนี้
Är det här hemma?
หาพวกหาพวก
Ja. Ja.
หาพวก
<laughs>
Hitta kompis
Bye bye, Jolin.
แม่บ่เห็นด้วยจ้าว่าสร้างบ้านอยู่นี่
Bye bye. Bye bye.
หาเพื่อนหาเพื่อน หาพวก อยากหัว
Jasmin, det här är hemma, va?
ไหน ไหน
Ja.
เอาไปดิ
<laughs>
3-1สิสู้เขาได้ปะเนี่ย
3 mot 1. <laughs>
3-1ใจพ่อหลาย 3-1แม่ไม่ได้เสียง แม่สู้เขาบ่ได้ มีก็แฮมมีโอกะแฮมนู่
Vi åker till lägenheten. Vi är hemma nu, eller hur?
Ja.
<laughs>
ถึกใจบ่ แม่
Ja, kom nu. Kom Jolin. Jo.
Nej, jag vill inte gå hem!
พ่ออยากกลับบ้าน เฮโด เฮโด ป่าจัสมินเฮา
Kanske är någonting som är gott.
มีคนอยากนอน บ้านสวนนะคะวันนี้
Vad vill du ha då, Jolin?
บรรยากาศดีมาก น้ำไหล วิวน้ำวิวภูเขา